ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย ยาสีฟันเดนทิสเต้ ชุดเครื่องนอนโตโต้
อ่ากลับมา วันนี้บ้านคุณที่ส่วนใหญ่จัดปาร์ตี้กันอย่างนี้บ่อยไหมฮะ
เอ่อไม่ค่อยบ่อยครับ ส่วนใหญ่จะญาติญาติๆเดี๋ยวเรามา
เออทำทำทำอาทำ
วิธีการหมักหมูเนี่ย
ได้โอรอกิน
นะครับ
ผมช่วยผมช่วย
โอเคโอเค
ผมว่าต้องผมว่าใส่นมก่อนก่อนอื่นเลย ในเมื่อมีนมใส่นม
เออเขาเป็นเขาเป็น
ผมว่าใส่นมแล้วไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะเพราะว่ามันจะหวานแล้ว
อ่าให้ผู้ชายบริบริการเราหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เอาล่ะเพื่อเพิ่มรสชาติในการรับประทานหมูกระทะของเรา
ดีดี
เรามีโชว์จากคู่รักคู่ใหม่ของวงการ เอาเปิดตัวโชว์คู่รักคู่ใหม่
อย่าพูดเลยอย่าเอ่ยอย่างนั้น ภาพเราจากกันสักวัน นึกพลันใจคอไม่ดี
เราจง พอใจในภาพวันนี้ทำใจรับภาพที่มี จะมองเห็นในความงาม
จะมองเห็นความงาม
โอ้โห มันได้อรรถรสในการกินหมูกระทะของพี่มากเลย
สวัสดีเลยจ้ะ
ค่ะขอได้
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยขอจานหน่อยหนุ่ม
หิวเฮ้ยเฮ้ย
นี่หิวจริงเหรอ
ไม่ได้กินข้าวมา
อันนี้คุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่มา สวัสดีครับ
แม่เอาน้ำจิ้มมาให้ครับ
คุณแม่แต่งตัวสวยจังเลยวันนี้
เอาธรรมดา
ครับ
รู้ว่าจะมีรายการไปถ่ายที่บ้านลุกขึ้นแต่งตัวตั้งแต่ตีสาม ทำผมตั้งแต่ตีหนึ่ง
โอ้โห
อ้าวถามอย่างนี้เลยดีกว่าว่าเออมาร่วมงานกันห้าคนครั้งแรกเป็นยังไงกันบ้างฮะ
สนุกมากครับ คือแต่ละคนเนี่ยนะครับ คือเราบางทีจะไม่ค่อยได้เจอตามงานบ้าง อย่างอย่างตุมตามก็เพิ่งมารุ่นใหม่นะฮะ อย่างสิงโตก็เป็นรุ่นที่แล้ว ก็เป็นรุ่นพี่กันนะครับ ก็
แต่ไม่ค่อยได้เจอกัน
ไม่ค่อยได้เจอกันครับ แต่พอมาเล่นด้วยกันปุ๊บก็ก็ต้องมี เอ่อทำหลาย ๆ อย่างร่วมกันด้วย มันก็เลยรู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นครับผม
แล้วอาล่ะอาเป็นอายุแก่สุดเป็นไงบ้างมาร่วมงานกับเขา
ใช้คำที่มันซอฟต์กว่านั้น
โตสุดโต
เออเป็นลูกอย่างเงี้ยเหรอ
เล่นเป็นลูก
คนโตครับลูกคนโต
ลูกคนโต
จริงๆก็ต้องเป็นพ่อนะ
ใช่จริงๆน่าจะเป็นคุณเฟรมนะนี่เป็นลูก
นี่นี่นี่ที่บ้านผมนะครับแอร์เดียว
ถามคุณทุกคนกันก็เรียนอยู่ เรียนอยู่เกษตรนี่ก็ธรรมศาสตร์
ครับ
นี่เรียนอยู่แล้วจะแบ่งเวลามาเล่นกันยังไง
ถ้าเป็นสิงโตสิงโตก็จะรับตอนเลิกเรียนนะครับ ก็คือเราทำอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนที่เราเรียนมัธยมแล้วครับ ก็คือจะรับงานเฉพาะหลังเลิกเรียน เพราะว่า เราก็ต้องคือถ้าส่วนตัวผมอะผมก็จะเอาเรียนเป็นหลักด้วยอะไรเงี้ยครับครับ
แล้วกันล่ะฮะ
ครับก็มีมีเพื่อนๆช่วยครับเพื่อนๆจะช่วยแดนเซอร์แล้วก็ เอ่อ มีพี่ๆช่วยติวให้ครับเวลาไปสอบก็ก็ก็จะไปสอบ
อืมแล้วแล้วเนี่ยครับแบ่งเวลาเรียนไง
ก็ของผมจะโรงเรียนน้อยลง
อ่ะแล้วแต่ละคนเล่นเป็นใครยังไงกันบ้างในเรื่องของสี่แผ่นดินเอาเอาเริ่มจากน้อง
ครับของตุ้มตามเป็นอั้นครับเป็นลูกชายคนที่สองครับถ้านับจากจากพี่อ้นมานะครับก็เป็นลูกชายคนที่สองแต่ว่าพี่อ้นเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆหรอกครับ
ครับลูกติด
ไม่ต้องย้ำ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 
ลูกลูกติดคนโตคนที่สองแล้วก็มาคนที่สาม
ของผมเป็นลูกคนสุดท้องเป็นลูกชายคนสุดท้องครับแต่ว่าก็จะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งครับก็เป็นจบมาจากเมืองนอกครับจบมาจากอังกฤษแล้วก็กลับมาใช่ครับอ๋อครับก็จะเป็นลูกที่แบบน่ารักติดแม่อะไรเงี้ยครับก็จะมีความน่ารักอยู่
อ่าคุณอาเหรอฮะ
ครับเป็นอ้น
ก็อย่างที่บอกไป
คนโต
อืม
ครับก็จะเป็นลูกติดพ่อมาอย่างที่ตุ้มตามบอกตั้งแต่แรก
อืมอ่ะ
จะเป็นคนที่รักชาติมากจงรักภักดีชาติกับพระมหากษัตริย์นี่คือ
เหนือหัวเลย
เหนือหัวเลยอันดับหนึ่งจิตใจของตัวละครตัวนี้
มีใครที่โดนเคี่ยวเข็นเยอะที่สุดไหมในบรรดาพวกเราทุกคนเนี่ยที่แบบโดนหนักมากเลยในการซ้อม
นี่ครับต้องถามคนนี้
เพราะว่า
ตลอด
ไม่สุดคือยังไม่เคยยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการแสดงด้วยครับแล้วก็หลายๆอย่างแล้วก็วิธีการทำงานอะไรหลายๆอย่างคือเพิ่งศึกษาใหม่เริ่มนับศูนย์นับหนึ่งใหม่เลย
โดนหนักที่สุดถึงขั้นไหนอะคุณกันก่อน
โดนยังไงโดนยังไง
ก็ประมาณว่าบางที
ทำไมไม่ได้ทำไมฮะ
ชักชักชัก
ทำไมทำไม
อันนี้ไม่ไม่ตัดออกครับเลย
ยังมีอยู่ไหม
เออมีครับยังมีอยู่ครับ
ก็อย่าง
แต่ว่าของกันยังไม่โดนหนักขนาดนั้นอะไร
นี่แล้วเป็นหนุ่มอีสานกันเกือบหมดเลยเนี่ยเวลามาเล่นอะไรในยุคนั้นเนี่ยต้องปรับตัวอะไรเยอะไหม
ก็ต้องปรับนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันพีเรียดไปเมื่อรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องต้องนึกถึงคนสมัยนั้นด้วยใช่ครับวัยรุ่นสมัยนั้นพูดยังไงใช่
การใช้ภาษา
ครับ
จะทำอย่างนี้ได้อย่างไร
ว่ายังไงจะไม่ค่อย
ขอรับขอรับขอรับขอขอรับนี่
ชั้นเนาะ
ไม่ไม่ค่อยขนาดไม่ถึงขนาดขอรับ
ถือว่าเป็นยุคที่ยุคที่พูดสมัยใหม่ขึ้นมา
แต่แต่ยุคของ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 คุณเปรมเขาต้องเป็นขอรับ
รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หก
เก่าเก่าลงมาอีก
อ๋อเขาละเอียดขนาดนี้เลยฮะเขาแบ่งเป็นอย่างนี้เลยนะขอรับนี้ไม่มี
เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความโบราณอยู่ในตัวสูงกันบอกทุกวันนี้ยังมีโอ่งตักอาบมีฝักบงฝักบัวที่บ้านแต่ก็ใช้ไม่เป็นชอบใช้โอ่งใช้ขันตักอาบน้ำอยู่เลย
มันชื่นใจกว่า
ได้อารมณ์นะ
คือไม่หรอกฝักบัวบ้านผมมันออก
น้อยน้อย
เฮ้ยแต่ว่ามันมีเป็นสาวคนเดียวเลยเหรอ
ติดจากที่บ้าน
เป็นสาวเป็นผู้หญิงเกือบคนเดียวเลยในบรรดาที่เล่นละครเวทีเนี่ยรุ่นรุ่น
เขาไม่ได้เป็นผู้หญิงนะครับเขาเป็น
อ้าว
เขาเป็นทอม
เป็นทอมไปแล้ว
เอาจริงเหรอเป็นทอมจริงเหรอ
ไม่อยู่ในบรรดา
เออบรรดาหนุ่มๆทั้ง
แต่ช่วง
นั้นเลยอะ
ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วจะมีน้องน้องพินต้าที่เล่นเป็นแม่พลอยช่วงสาวช่วงเด็ก
ช่วงเด็กเมื่อกี้
อีก ก็เป็น
เสียงอลังการมาก
เออก็อันนั้นเด็กมามารุ่นนี้ถ้าแท้จะเป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็พี่นกเลย
ใช่ค่ะ
แต่ละคนเป็นดาราเป็นศิลปินเนี่ยผู้นำแฟชั่นทั้งหมดเลยเนี่ยเขาบอกต้องเป็นสิงโตสิงโตจะเป็นผู้นำแฟชั่นขอดูกระเป๋าสิงโตหน่อยฮะ
ไม่นะผู้นำแฟชั่นยังไง
นู่นนู่นกระเป๋า
ไม่ตายสิงโต
อ๋อ
นี่กระเป๋าอะไรเนี่ย
มัธยมหรือเปล่าก
ระเป๋านักเรียน
กระเป๋านักเรียนครับผม
นี่แกเอาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
งก
ก็มันยังใช้ได้ครับมันเป็นหนังครับแล้วมันก็ถือแล้วมันก็ไม่เสื้อไม่ยับด้วยครับไม่ต้องสะพาย
ถือไปมหาลัยตอนเนี้ยเหรอ
ครับ
เสื้อผ้าเคยซื้อป่ะ
ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่
โอ้น่าเอ็นดู
ครับ
เขาจะเก็บเงินซื้อสร้างร้านให้แม่เขาไง
เอาแล้วใครซื้อให้อ่ะเสื้อผ้า
ส่วนใหญ่ก็แบบเขาซื้อมาให้แฟนคลับอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่เราก็แบบมันมีอยู่แล้วเราก็เลยไม่ซื้อมากกว่า
ใช่แฟนคลับนี่ดีนะ
เออแฟนคลับ
มีเน็กไท
กลับไปเกิดใหม่
ใช่ครับผม
แล้วเวลาไปไหนก็ต้องเออเอาบทไปด้วยเหรอ
ก็ต้องเอาไปด้วย
ไม่ไม่ใช่ นี่คือชีตเรียนหนังสือของคุณ
ชีตด้วย
โอ้โห
โอ้โหเป็นคนขยันเรียน
เออเขาเป็นเด็กดีมากเลยอ่ะ
แล้วดูชีตเนี่ยบางทีมันจะดูรู้ว่าแบบว่าอันไหนได้ไม่ได้เนี่ยใช้ไม่ได้ใช้นะคุณดูนะอันนี้คือเขียนจดหมดเลยว่าตรงนี้หมายความว่าอะไรอะไรเงี้ยดูดิการแกว่ง
ว่าใส่ใจไม่ใส่ใจ
การแกว่งดูสิการแกว่งการเวียนอะไรโง่มากดูไม่รู้เรื่อง
วิศวะครับ
วิศวะนี่ดูดิ
เรียนยากหน่อยครับ
เนี่ยดูสิ
ครับ
บอกได้ไหมได้สิเห็นไหมล่ะจีบใครอยู่เนี่ย ติดพลาสเตอร์ยาวไว้ที่กระเป๋าสมัยเด็กๆแกเป็นแบบ นี่ไง
เออนะให้ทุกคน ฝากผลงานเลยแล้วกันจะได้ทานกันอย่างอร่อยอร่อย
ก็ฝากละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดิน The Musical นะคะ ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ครับ
นะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความจงรักภักดี แล้วก็เกี่ยวกับ เราจะได้รู้รากฐานรากเหง้าของคนไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ถึงรัชกาลที่ แปด เลย
ครับ
แล้วก็จะได้รู้ว่าเรามีวันนี้ได้เพราะอะไรฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย
เดี๋ยวเราเราจะกินกันต่อนะฮะ แต่ว่าก่อนจะกินกันต่อก่อนจะปิดรายการมีของมอบให้ครับเจ้าของบ้านเชิญฮะ
ขอบคุณครับอุ้ยโอเคเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ้าว
ตะคิวกินตะคิวกิน
ไอ้
ขอบคุณครับ
มีมามอบให้ครับจักรยาน แอล เอ ครับแล้วก็ชุดเครื่องนอนโตโต้
เอาละวันนี้ขอบคุณน้องการน้องมัดหมี่สิงโตแล้วก็ตุมตามขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของบ้านด้วย
โอ้ยินดีครับ
น้อง เห็นก็บอกมัดหมี่แต่งเพลงสำหรับเออสามหนุ่ม ให้น้องร้องปิดรายการได้ด้วย
โอเคเดี๋ยววันนี้รายการหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวปิดรายการด้วยเพลงที่น้องมัดหมี่เป็นคนแต่งขึ้นมานะฮะเดี๋ยวลาไปก่อน
ครับผมพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้าทางช่อง สาม ครับ กับรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูตีท้ายครัวครับมาเชิญน้องมัดหมี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กล้ามใหญ่ ด้วยพลังกายที่ฉันมี ด้วยสัดส่วนที่ฉันรักเมื่อกล้ามเป็นมัด ฉันจะยืนหยัดกล้าม
มัดนี้โอ้
น้องใหม่ ได้ทำตามฝันอันยิ่งใหญ่ ปากขยับเสียงพุ่งไป จะไม่มีใครเข้ามาเปลี่ยนแปลง
ชอบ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 
ไลออนหลอกขยันน้องเล็กแก๊งเรา เวลาพักต้องเป็นมาที่หน้ากระจกเช็คกันหน่อยไหม แล้วก็สุดท้าย
ไม่ดีแน่
คุณเปรมคุณเปรมเวอร์ชันนี้มีเสียงไพเราะแฟนคลับตาม กันกระจาย แต่ก่อนโชว์ได้ต้องอย่าลืมแสงเดียวตกไฟ